ค่ะ วันนี้แม่แดงมีขนมยี่ห้อนี้มา ยี่ห้อนี้มาฝากลูกชิ้นด้วยนะคะ เรามาดูกันลูกชิ้นจะกินขนมมาเอ่ย อืม แป๊บนึงนะครับ ดูที่มันกระดิกขาเลย ขอแม่ก่อน ขอ ขอแม่ยังไงด้วยเออลูกชิ้นวันนี้เก็บเอ้ยเอ้ย อืม โอ้อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอ่าขอ ขอเรียกขอขอขอไงก่อน ขอโอ้เก่งลูกเก่งเก่งอ่ะกินได้ได้ลูก โอ้ลูกชิ้นแม่เก่งจังเลยลูกโอ้ กินขนมนี่แหละกระดิกกระดีเลยนะอ่ะ นี่ ชิ้นที่ทำไงก่อน ทำไงทำไงก่อน จูสองขาสองขาเอ้ว เอ๊ะเออเก่งวุ้เก่งเก่ง อืม อืมอ่ะ ไม่ชอบกินขนมเนอะลูกชิ้นเก่งเว้ยลูกชิ้นเก่งเอ้ยเออ ทีนี้ไหมลูก อืม อ่ะ ขอก่อนขอเก่งโอ้เก่งอุ๊บ แม่กลัวลูกชิ้นงับไหมเนี่ยอืม อ่ะ อ่ะ เก่งโอ้โอ้ลูกชายแม่วันนี้คือขาเก่งจังเลยลูก วันนี้ลูกชายแม่เก่งจังเลยหืม ให้เรามาอีกทีนึงให้เรามาอีกทีนึง อ่าแป๊บนึงนะคะ
มาไวจังเลย
อืม อ่ะ
นี่จ้ะ
ได้ อืมลูกชิ้นเก่งนะลูกลูกกินขนมแล้วเอาเลยเนาะ
ถึงว่าชิ้นมัน อยู่ฝั่งนี้นี่หว่า